โอ้โห เป็นไงบ้างคะกิ๊กได้ชมพี่เอกพลไปแล้ว
นะนิดนึง
มีร้องสดโชว์ด้วยนะ
เวลามีหนุ่มๆมานะคะแบบว่าสาวๆที่นี่ก็จะหัวใจละลาย
นะคะอ้อมีแบบว่ามาเซิร์งด้วยนะ มีฟ้อนด้วย
เนาะ
<laughs> ก็ว่ากันไปนะคะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะกิ๊กนะคะ เมื่อหลายวันก่อนนะคะมีโอกาสได้ได้ไป
อืม ไปไหนอ่ะ
ไปงานงานหนึ่ง
ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วนะคะ
สัมภาษณ์ศิลปินก็สัมภาษณ์ไปงานไม่เคยชวนเราอีกแล้ว
เอาดอตลอดเวลานะคะ ซึ่งงานงานนี้นะคะเป็นงานต้องบอกว่าเป็นงานที่เขาจัดขึ้นเป็นการเลี้ยงฉลองด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นงานคล้ายวันเกิดของเจ้าของคลื่นนะคะ
โอ้โห
เอฟ เอ็มเก้าสิบจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
คนรักบางนั่นเองนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยชื่อว่างานวันรวมใจคนรักบางค่ะนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ในวันนั้นนี่ไม่ธรรมดานะกิ๊ก เพราะว่าเขามีศิลปินมาโอ้โหเพียบเลยพี่ไมค์พี่รมพรนะคะ
ทำไมอ่ะ อลังการ โอ้โห
เม่นวรัญยู มาระกุลโออีกเยอะแยะมากมายเลยพี่เรนูภูไทยก็มีนะคะ
อือหือ
พี่ขวัญใจมิตรภาพอ่าอย่างเงี้ยต้องเต้นอย่างนี้เลย
<laughs>
<laughs> เยอะแยะมากมายนะคะที่สำคัญก็คืออิ่มมาก
ค่ะ อิ่ม
แบบว่าน้ำหนักขึ้นมาหลายโลมากเลยทีเดียว
ขอบคุณนะคะสำหรับการเล่าสู่กันฟัง
ใช่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าภาพบรรยากาศสนุกสนานแค่ไหนนะคะ แล้วก็ธนบุรีวาไรตี้ของเราเนี่ยจะไปเจอศิลปินคนไหนเอาเป็นว่าพร้อมหรือยัง
<laughs> ค่ะ พร้อมสุดๆแต่อยากจะไปอยู่ตรงนั้นเลย
พร้อมสุดๆนั่นแหละเอาเป็นว่าไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
เอาละครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้อยู่กับเราธนบุรีวาไรตี้ on ที วี อ้อนพนิตารายงานตัวเหมือนเดิม
ผมพีเจโก้เศรษฐภูสิทธิ์รายงานตัวครับผม
วันนี้ดูเราแปลกเนาะ
ใช่
เมื่อยคอไหม
ฮะ
ที่ต้องเอียงอย่างเงี้ยเมื่อยไหม
เมื่อยมาก วันนี้เรามีงาน
ใช่แล้วเรามานะคะ นอกสถานที่นะคะมางานวันรวมใจคนรักบางนะคะ
ครับผม
ของคลื่น
ใช่
เก้าสิบจุดเจ็ดห้า นั่นเอง
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
เราอยู่ที่ห้องส่งของเขานะคะต้องบอกแบบนี้แล้วข้างหลังเราเป็นตุ๊กตาที่จะมาแจกในงานด้วยนะคะ
ครับผม ใช่
แล้ววันนี้จะบอกว่างานงานของเขาเนี่ยเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะแล้วก็คับคั่งไปด้วยศิลปินเพียบเลยทีเดียวที่จะมาร่วมงานกับ
ครับ
ในงานวันนี้สังสรรค์ของของเขาด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ ก็เราเจอศิลปินหลายท่านแล้วเนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใครบ้าง
โหหลายคนนะครับผมมีพี่ไม้
เออนะคะมีพี่จอยชนันนะคะจอมขวัญกัลยามาละเม่นอุ้ยเพียบเลยนะคะเดี๋ยวว่าภาพบรรยากาศภายในงานเรามีมาฝากคุณผู้ชมแน่นอน
ครับผม ครับผม ใช่
ติดตามชมกันได้นะคะ กับธนบุรีวาไรตี้ on ที วี Channel ที่เท่าไหร่
สามสิบสามครับผม
ตอนเวลากี่โมงนะ
สิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปชมภาพบรรยากาศกันก่อนละกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาค่ะเดี๋ยว
นะครับก็สวัสดีสำหรับแฟนเพลงคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะฮะคนรักบางเรดิโอนะครับคงขอประทานอภัยที่ขึ้นเวทีช้า
ต้องไปก่อนต้อนรับแขกด้วย
เนื่องจากต้อง ถูกต้องนะครับแต่ช่วงนี้ขึ้นมาก็คงจะไม่ได้พูดอะไรมากมาย
อืม ครับ
นะครับต้องขอขอบคุณวันนี้ ลืมหลายๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะสื่อมวลชน
อืม
นะครับวันนี้สื่อมวลชนของเรานั้นมาทำ ข่าวเพื่อจะไปออก
มาเก็บภาพเก็บอะไรต่างๆนะ
ถูกต้องนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับช่อง โฟร์ Channel นะครับวันนี้มาเป็นเก็บบันทึกภาพด้วยนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับในห้าง
อืม ครับ อืม
นะครับพี่นิคมบุญวิเศษเอาตบมือนะให้กับพี่นิคมผมสักนิดหนึ่งนะฮะ
อ่า
นะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งช่องเป็นจานดาวเทียมเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นจาน
อืม
ไอ พี เอ็ม นะฮะช่องสามสิบสี่ครับผมจำ
ครับ สามสาม
สามจุดสามเหรอ
อ่าพ่อดูประจำ
จริงป่ะช่องสามสิบสามนะฮะบริษัทคนธนบุรีจำกัดโดยในห้างบุญเลิศวันนี้มาด้วยนะฮะเสียงตบมือดังๆให้กับท่านในห้างด้วยฮะ
อืม อืม ปรบมือให้กับพี่ ในห้างบุญเลิศด้วยนะครับขอบคุณมาก
นะครับ แล้วก็อีก
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กของน้องๆด้วยนะครับพี่ตุ๊กรอดเจริญ
ถูกต้องพี่ตุ๊กสิริเพชรรอดเจริญเมื่อก่อนก็เป็นดีเจอยู่ที่
อืม
เอฟ เอ็ม ของเรานี่แหละ
ใช่
นะครับ
สวยอย่างเธอมันเกินนางฟ้า ไม่ได้แต่งหน้า ยังแจ่ม แต่ปิดรอยยิ้ม บ่อยจนงอมแงม แต่หมดสิทธิ์แอมเพราะแก้มเธอมีเจ้าของ โบราณว่าหน้าต่างมีหู และบานประตู มีช่อง จะทำอะไร ก็กลัวคนมองยิ่งแฟนเธอจ้องฉันเองยิ่งต้องเกรงใจ
โอ้ อาปานาเฮเปนะฮานะเฮ อาปานาเฮเปนะเฮนะฮา เซมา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 อาปานาเฮนะเฮนะเฮนะเฮ โอ้แม่ขวัญชีวา โอ้แม่มารักดี หากเธอสนใจกับคนนี้ ให้เซมาเซมา
โอ้แม่คนตางอนเมืองขอนแก่น เจ้าสิลืมหมอแคนแดนอุบล อีนางเจ้านายคนจนจึงทิ้งอุบลไปอยู่สกลหรือเมืองอุดร เจ้าสิมาบ่จริงจึงทิ้งอายสิว่าหลายแล้วภัยลืมก่อน อายมีเรื่องบาทขาดร้อนบ่แม่นเงินดอนของหนุ่มที่อายขาดลายหน้า มน
แจ้งจากนั้นฉันไป ทันที ไป ไกล แม้ใจ จะเหงา หลี ทางให้เขา นั้นไปได้เป็นเศรษฐี เราจนเกินไป เขาเลยมองว่าไม่ดี เมื่อเป็นเช่นนี้
อาจจะมีคนรักมากมาย และดูเหมือนว่าฉันสุขใจทุกเวลา อาจจะมีบางคนอิจฉา แต่อย่าเลยใครไม่เป็นไม่รู้ อยากให้รู้ว่าใจดวงนี้มันเหงา เมื่อคนรักเรา เริ่มทำตัวเหินห่าง เหมือนว่ามีคนรักแต่ความจริงแล้วใครจะรู้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เลย
เป็นตาฮักแท้มาอ่อนซ้อนแท้จังเป็นคัก มามาพูดแท้อายบ่สูนแน่อายบ่บายแน่อายบ่จับแน่ก็สิมีแห้งแท้ บังแน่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  我ใจสิวาย ใจสิวาย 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 เอ๊ หัวใจคอยสิวาย ต้องเข้มแข็งเพิ่มแรงให้พอ สมที่เราไปถึงเส้นชัย หุย หุยเล่หุย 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 โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ หุย หุยเล่หุย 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 หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุยอ้าวหุยเล่หุย สู้อย่างสิงทำทุกสิ่งด้วยศักดิ์ศรี เอาความดีและความศรัทธา ถึงจะนานเพราะการเวลา ส เร็จมาก็คุ้มค่าที่รอ กำลังใจมากมายจากเพื่อนพ้องญาติพี่น้องส่งใจห้ามท้อ ต้องเข้มแข็งเพิ่มแรงให้พอ สมที่รอ วันไปถึงเส้นชัย หุยเล่หุย หุยเล่หุย หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุย หุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุย ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับพี่นะครับก็ให้รางวัลมานะครับ ครับช่วงนี้นะครับขอพักนะครับเบรกสักครู่เดี๋ยวเราค่อยมาชมกับรายการธนบุรีวาไรตี้กันต่อครับ
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ ไป
ทั้งปีเลย
ทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
อ่ากลับมาแล้วนะฮะกับธนบุรีวาไรตี้ไปสนุกกันต่อเลยครับ
คุณผู้ชมคะเหมือนเดิมค่ะตอนนี้นะคะ เรากันอยู่ที่งานรวมใจคนรักบางนะคะ เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยศิลปินก็มากันแบบว่าเยอะคับคั่งมากๆเลยนะและข้างๆอ้อนตอนนี้พี่โก้เป็นศิลปินหนุ่มจาก
ครับผม
จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold นั่นเองนะคะก็คือพี่ไมค์ภิรมย์พร
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างคะพี่ไมค์วันนี้มาความรู้สึกมาร่วมงาน
นะฮะ ก็ จริงๆแล้วคือสนิทกันกับทางพี่เพชรกับเฮียสนิทอยู่แล้วนะครับเจ้าของคลื่นอ่าแล้วก็จริงๆแล้วงานนี้ผมว่าคืออาจารย์ภูพานเพชรปฐมพรก็เป็นผู้จัดการคลื่นดูแลอยู่ตรงนี้ถามว่า
ครับผม ครับ
ผมเองก็ไปมาบ่อยนะฮะ
อืม
ซึ่งเห็นบอกว่างานนี้คือจัดจัดทุกปีนะครับคือแบบว่าอ่าเป็นงานพบปะสังสรรค์ระหว่างพี่น้องแฟนเพลงญาติเพลงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วถามว่าจริงๆศิลปินวันนี้ก็มาร่วมเยอะนะฮะอ่าอีกอย่างคือแบบว่านี่เป็นวัน
ครับ
คล้ายวันเกิดของเจ้าของ เจ้าของคลื่นนี้ด้วย
ครับ
นะฮะฉะนั้นบอกว่ามาแล้วก็คือเรามีเสียงเพลงนะครับมาเจอเจอกันนะฮะ
ครับผม ฮะ
ก็จริงๆแล้วบอกว่าหลากหลายหลากหลายทั้งคนในวงการนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะฮะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ไม้นะคะอวยพรดีกว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เจ้าของคลื่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ให้คุณไม้พี่รมพรอวยพร
ครับก็สำหรับคลื่น เก้าสิบจุดเจ็ดห้า
ครับ
ตรงนี้นะครับคนรักบานนะครับก็บอกว่าเป็นคลื่นของ
ฮะ
พวกเราศิลปินทุกๆคนนะฮะแล้วก็พี่น้องญาติเพลงทุกๆท่านนะครับคือแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนก็คือขอให้คลื่นของเรานะครับ
ครับ
เก้าสิบจุดเจ็ดห้า
ครับผม
ตรงนี้นะครับเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็มีแฟนรายการเยอะๆนะฮะแล้วก็ แม้กระทั่ง มวลชนต่างๆนะครับก็ขอให้ทางเจ้าของคลื่น
ครับ
ได้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะฮะเป็นที่รักใคร่ของพวกเรามวลชนนะครับรวมทั้งศิลปินนะฮะท่านผู้เกียรติทุกๆท่านตลอดไปครับ
ค่ะแล้วก็
นะฮะ
ครับผม
นานๆทีเจอพี่ไม้นะพี่โก้เนาะอัปเดตผลงานกันหน่อยละกันว่ามีอะไรบ้างตอนนี้
ได้ฮะ อ่า
ตอนนี้ก็กำลังทำงานเพลงชุดใหม่อยู่ครับก็จริงแล้วเพิ่งจะเริ่มอัดได้ประมาณห้าเพลงแล้วก็ครึ่งอัลบั้มไปแล้วนะครับก็คงจะประมาณสักเมษาก็คงได้ฟังกันนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะ
นะคะ
ไหนๆก็มาแล้วขอสามคำให้กับแฟนรายการชาว
อืม
ครับ
ลูกทุ่ง อ่าธนบุรีวาไรตี้ครับผม
ครับว่า
ที่กำลังชมรายการของเราตอนนี้สามคำ
สามคำสามคำใช่ไหมครับก็ ก็ฝากนะครับสำหรับกำลังใจนะครับสำหรับทุกท่านพี่น้องญาติเพลงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับท่านได้มี สุขภาพที่ดีนะฮะแล้วก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตสู่ครอบครัวนะเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับ
เฮงเฮงรวย
ครับผม
เฮงเฮงรวยสามคำ
ใช่ครับผม
ครับผม ฮะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ไม้ด้วยนะคะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผม ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ศิลปิน
ปิ้งอ่ะตอนนี้นะครับพี่เจโก้ก็อยู่กับศิลปินหนุ่มอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือพี่เสรีรุ่งสว่างครับผมนะฮะ
ไฟแช็กครับผม
แหมพี่หลายปีผ่านไปก็ยังหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม
<laughs> เพราะว่า
วันนี้ก็มาร่วมงานนะครับคนรักบาง เก้าสิบเจ็ดห้า งานสังสรรค์นะฮะก่อนหนึ่งก็ต้องขอถามความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
ครับผมครับ ก็จริงๆดีฮะมีคลื่นเยอะๆนะครับเพราะว่าศิลปินเนี่ยเราก็ต้องอาศัยคลื่นเพราะว่า
ครับ
แต่ละแขนงนะฮะเดี๋ยวนี้มันคลื่นมันมีเยอะเลย
ครับ
ก็ดีสำหรับศิลปินแล้วก็ยังมี ช่องทีวี
ครับ
ช่องทีวีว่าจะเป็นทีวี ฟรีทีวีกับทีวีดาวเทียม
ครับ
มีทั้งหลายจานนะฮะมีทั้งจานส้มจานดำจานอะไรพวกนี้
ครับ
นะครับวันนี้ก็ดีใจครับที่มีโอกาสมา ในช่องสามสิบสามใช่ไหม
ครับผม
นะฮะทาง ไอ พี เอ็ม นะครับยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อมันโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เป็นดีสำหรับศิลปินผมอยากจะให้ศิลปินทุกๆท่านนะมารวมตัวกันแล้วก็มา
ครับ
ช่วยนะครับสื่อต่างๆเนี่ยเราเป็นศิลปินเนี่ยเราควรที่จะมามาช่วยเขา
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้ เหมือนกับน้ำน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมา แสดงความดีใจกับคลื่น
ครับ
เก้าสิบจุดเจ็ดห้า
ฮะ
นะครับ คนรักบาง
ครับ
นะครับก็จริงๆแล้ว ศิลปินก็มากันเยอะ
ครับ
นะวันนี้ผมก็มาร่วมด้วยนะครับมา
ครับ
อวยพรคล้ายวันเกิดด้วย
ครับผม
นะครับครบรอบด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะฮะวันนี้ออกทางช่อง
ฮะ
สามสิบสาม ไอ พี เอ็ม เนี่ยก็ดีใจอีกนะฮะที่สื่อทุกวันนี้
ครับ ครับ
จะได้แบ่งกันไปเยอะๆนะครับเพราะว่าไม่ต้องสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับผม
คือช่องเดี๋ยวนี้ช่องดาวเทียมเนี่ยมีบทบาทเยอะแยะมากมาย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ศิลปินนะฮะทุกๆแขนงทุกๆท่านที่ที่มาอวยพรแล้วก็
ครับผม
ช่องไหนก็ได้ครับถ้าหากก็มีโอกาสก็ไปเถอะ
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยฮะทางช่อง
ฮะ
สามสิบสาม ไอ พี เอ็ม
ครับผม ก็ต้องแบบว่าให้พี่เสรีรุ่งสว่างครับอวยพรถึงเจ้าภาพในงานนี้ด้วยครับ
ก็ขอให้กิจการ เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับผม
เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เนี่ยก็
ครับผม
ก็รู้สึกว่าจะหลายปีแล้วนะ
ครับผม
รู้สึกว่าหลายปีที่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 ได้ได้ได้มีโอกาสที่ที่มาร่วมงานนี้
ครับ
นะครับก็หลายปีอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าศิลปินทุกแขนงนะฮะที่มาช่วยกันแล้วก็
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยบอกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ครับ
นะครับเพราะว่า คนที่ทำ ช่องความถี่
ครับผม
นะครับหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ก็มีการลงทุน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาร่วมร่วมด้วยช่วยกันเราอยู่ในวงการเดียวกัน
ครับผม
นะฮะ
ท้ายสุดนี้ให้พี่เสรีตอนนี้สามารถติดตามผลงานพี่เสรีแล้วก็อัปเดตผลงานตอนนี้
คือถ้าหากว่าจะดูนะฮะถ้าจะดูใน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 เพลงของผมนะครับแล้วว่าที่ผมทำอะไรบ้างก็ทางช่องเกษตรชาแนล
ครับ
นะครับ จานดำนะฮะ
ฮะ
ช่องเกษตรชาแนล
ครับ
นะฮะทาง เอ็ม วี ที วี
ครับผม
เอ็ม วี ที วี เกษตรชาแนลช่องห้าสิบเอ็ด
ครับผม
นะครับนั่นเราเป็นเจ้าของก็ ถ้าท่านอยากจะดูความเคลื่อนไหวของผมก็ดูที่ช่องนี้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผมนะ
นะฮะยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆกันแล้วกัน
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เสรีรุ่งสว่างด้วยครับผมที่ให้เกียรติมาร่วมสัมภาษณ์กับเราครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
พี่โก้
ว้าว
เป็นยังไง
ครับผมสนุกมากฮะ
<laughs>
แบบว่าคนเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะนะคะที่สำคัญอือหือ
แล้วเราแบบว่าต้องหนีมาอยู่ตรงนี้อีกครับผม
ถูกต้องเพราะเราไม่มีที่จะยืนแล้วนะคะอุ๊ย
แอบ แอบเอาของขวัญก็ด้วย
นี่ <laughs> เขาตัวใหญ่มากเยอะมากเลยนะคะ
อยากได้ฮะ
นี่คือกำลังจะแอบออกไปแล้วใช่ไหม
แน่นอนครับเพราะว่า
มีกระเป๋าใส่ยัง
มีสุรามีอะไรที่พี่ชอบมาก
ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงจะอิ่มเอมนะคะกับภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะกับงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะวันรวมใจคนรักบางของคลื่น
ครับผม ฮะ
เก้าสิบจุดเจ็ดห้าของพี่เพชรนั่นเองนะคะและเราก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเจ้าของงานก็คือพี่เพชรไปแล้วน่ารักเนาะ
เก้าสิบจุดเจ็ดห้าครับผม ครับ ใช่ ครับผม
นะคะแล้วก็รวมถึงความรู้สึกของศิลปินต่างๆนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะรู้จำได้ไหมว่ามีใครบ้าง
โอ้โหเยอะมากพี่ตุ้มพี่ไม้อ่าแล้วก็น้องมาลาน้องเม่น แล้วก็พี่จอมขวัญนะฮะ
พี่จอย
พี่เรนู พี่เรนูภูไทยโอ้หลายคนมากครับผม
โอ้เยอะมากๆเลยนะคะเป็นว่าวันนี้หลายๆคนก็คงจะเต็มอิ่มมาเป็นว่าเราสองคนหมดเวลาแล้ว
ครับผม ครับผม
ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้ากับธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาละครับกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยผลงานเพลงของนักร้องสาวรากหญ้าชุติมาหลานยาโมนะครับกับอัลบั้มวัวลืมตีนประพันธ์โดยอาจารย์เดชเกตชัยโยเรียบเรียงเสียงประสานโดยอาจารย์ณภัทรชูรัตน์กับผลงานเพลงที่ชื่อว่าสาวคาราโอเกะครัวครับวันนี้ดีเจมิกอิสนะจากลากันไปก่อนพรุ่งนี้เรากลับมาเจอเจอกันใหม่กับที่นี่ครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์คนรักบางเรดิโอจากลากันไปก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขมากๆสวัสดีจ้า
เหมือนมีดกรีดใจ เมื่อใครมาร้องคร่ำครวญ ทำนองโหยหวนคิดถึงคนเคยเป็นแฟนชอบร้องเพลงนี้ มาร้านสั่งเหล้า หนึ่งแบน เขาบอกถูกแฟนทิ้งไปช้ำใจ จึงมา คาราโอเกะ ร้านเดิมน้องยังนั่งรอ หายไปไหนหนอเพลงดัง น้องหลั่งน้ำตา เพลงพี่ชอบร้องดังก้องมันเชือนวิญญาณ สุดกลั้น น้ำตา ยายพี่ไม่มาเยี่ยมเยือน เหมือนมีดกรีดลงตรงกลางดวงใจ ใครร้องเพลงนี้ ที่ไร เหมือนใจน้องถูกเชือดเชือนคาราโอเกะ ทิ้งน้องเพลงร้องลืมเลือนไม่กลับมาเยือนแช่เชือนทุกคืนเฝ้ารอ น้ำตาไหลนอง ฟังเพลงชอบร้องของเธอ คิดถึงเสมอ คนจนทนน้ำตาคลอ อกสาวกลางคืนไรค่าไม่มาแล้วหนอ ยังรักยังรอใจเดียวชอบฟังเพลง เดิม เหมือนมีดกรีดลงตรงกลางดวงใจ ใครร้องเพลงนี้ ที่ไร เหมือนใจน้องถูกเชือดเชือนคาราโอเกะ ทิ้งน้องเพลงร้องลืมเลือนไม่กลับมาเยือนแช่เชือนทุกคืนเฝ้ารอ น้ำตาไหลนอง ฟังเพลงชอบร้องของเธอ คิดถึงเสมอ คนจนทนน้ำตาคลอ อกสาวกลางคืนไรค่าไม่มาแล้วหนอ ยังรักยังรอใจเดียวชอบฟังเพลงเดิมยังรักยังรอใจเดียวชอบฟัง เพลง เดิม